สวัสดีค่ะนี่คือที่ลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาปั่นจริงให้ดูนะ เวลาที่ลูกค้าเขาเลือกจริงๆหน้าร้านแบบนี้ค่ะเราต้องใส่น้ำเชื่อมเท่าไหร่ใส่น้ำแข็งเท่าไหร่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ของใครเอ่ยหวานพอดีเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะหวานพอดีนะคะ เราต้องถามลูกค้าก่อนนะว่าหวานมากน้อยพอดี อันนี้มีส้มนะคะ ส้มสองชิ้น แก้วมังกรแอปเปิ้ลชมพู่สับปะรดสองชิ้นนะคะ มีมะนาวหนึ่งชิ้นนะคะ
วันนี้หมูอยู่
มะนาวลูกหม่อนแครอทนะคะแล้วก็ผักนิดหน่อยนะคะ อันนี้ลูกค้าพอดีนะคะเราใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ สมมุติว่าแก้วนี้ลูกค้าใส่มะนาวสามชิ้นแต่เอาพอดีเราใส่น้ำเชื่อมไปที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะปริมาณน้ำเชื่อมขึ้นอยู่กับ ความเปรี้ยวหวานของผลไม้ ในแต่ละแก้วนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนนะคะเพิ่มความเพิ่มความกลมกล่อมนะ เมื่อกี้ลูกค้าใส่ผลไม้พูนแก้วใช่ไหมแม่ค้าจะใส่น้ำแข็งแค่นี้นะคะไม่เต็มแก้วดีนะถ้าเราใส่พูนแก้วเหมือนกันก็คือปั่นออกมาแล้วจะล้นนะคะ เราต้องใส่น้ำแข็งแค่พอดีแก้วนะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเทจากโถใส่แก้วได้เลย แก้วนี้เรียบร้อยแล้วนะคะผักผลไม้รวมปั่นนะเหลือแก้วหนึ่งนะคะ ได้แล้วจ้า ค่ะ อันนี้มัน อันนี้น้องเข้ามาด้วยกันนะคะแล้วก็ใส่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะก็คือมีผักด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะเทผลไม้ลงไปก่อนเนาะ แล้วก็เอาส้มนะคะมาบีบพร้อมกัน ที่เทลงไปก็จะมีแตงโม แตงโมแอปเปิ้ลแล้วก็ชมพู่นะคะ ส้มนะคะ วันนี้ส้มไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
ดีนะ ร้อน
ส้มพอดีพอดีวันนี้เป็นส้มใส่น้ำผึ้งนะคะ
วันเดียวกันนั่นแหละ เห็นโฆษณานมหมี แต่พ่อบอกซื้อนมถุง เขาออกไปซื้อนมเด็กๆสองคนเขาไม่ได้ไป กลับมา
ส้มสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มะนาวหนึ่งชิ้นนะคะ
แล้วก็ไอ้นี้ แล้วก็ไอ้หมออีก กินไปสองอัน
แก้วนี้มีกระชายด้วยนะ
อร่อยอร่อยกินหมด
เวลาเราปั่นนะคะ เดี๋ยวให้เราปั่นแยกก่อนนะคะ แก้วนี้หวานพอดีนะคะ หวานพอดีใส่น้ำเชื่อม สี่สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ กระชายเนื้อเขาค่อนข้างที่จะหยาบนะคะ ถ้าใส่น้ำแข็งปนกันไปแล้วก็ปั่นทีเดียวนะคะ มันจะไม่ละเอียดเนาะ ให้เราปั่นปั่นเฉพาะผลไม้ก่อนนะ ปั่นจนคิดว่ากระชายของเราละเอียดแล้วนะคะ ให้เราเพิ่มน้ำแข็งเข้าไปค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็กหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องพูนมากนะ ปั่นต่อได้เลยค่ะ